หญิงสาวเพิ่งคลอดลูกแต่ในวันที่ควรเต็มไปด้วยความรัก สามีกลับยื่นซองขอหย่าให้เธอตรงหน้า ในความเจ็บปวดและฝนที่ตกกระหน่ำ สิ่งที่เธอทำกลับเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด และมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่พลิกชะตาชีวิตทั้งคู่ เพิ่งคลอดลูก กลิ่นยาฆ่าเชื้อในห้องพักฟุ้งกระจาย เสียงเครื่องวัดชีพจรเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แสงไฟนีออนสีขาวเย็นเฉียบส่องลงบนผ้าห่มสีซีด เธอประคองทารกน้อยไว้บนอก ผิวเด็กนุ่มราวกับกลีบดอกไม้ หัวใจเธอเต้นแรงด้วยความรักและความเหนื่อยล้า ประตูห้องเปิดออกช้าๆ สามีในชุดสูทยืนอยู่ ใบหน้าเขาตึงเครียด มือหนึ่งถือช่อดอกไม้สีขาว อีกมือถือซองเอกสารสีน้ำตาล อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างกระทันหัน เธอรู้สึกขนลุกไปทั่วร่าง สายตาของเขาหนักอึ้งจนหายใจติดขัด เขาเดินเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังชัด หัวใจเธอสั่นสะท้าน ทารกน้อยขยับตัวและร้องเบาๆ เขาวางดอกไม้บนโต๊ะข้างเตียง สายตาไม่มองเธอโดยตรง เธอเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ความเงียบในห้องกลายเป็นเสียงกดดัน เขายื่นซองเอกสารให้เธอ มือเธอสั่นเมื่อรับมัน กลิ่นกระดาษเก่าลอยแตะจมูก เธอเปิดซองอย่างระมัดระวัง คำว่าใบหย่าชัดเจนอยู่ตรงหน้า โลกทั้งใบหมุนวน เสียงเครื่องวัดชีพจรเหมือนดังขึ้นหลายเท่า ความเจ็บปวดรุนแรงกว่าบาดแผลจากการคลอด เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม น้ำตาไหลลงแก้มอย่างเงียบงัน เขาพูดเสียงเรียบว่าเขาต้องการอิสรภาพ ความโกรธและความเสียใจประดังเข้ามา เธอกอดลูกแน่นขึ้น ความอบอุ่นเล็กๆในอ้อมแขนคือกำลังใจเดียว ในขณะที่เขาหันหลังจะเดินออก แสงไฟสะท้อนกับกระจกหน้าต่างส่องเข้าตาเธอ เธอเงยหน้าขึ้น แววตาแข็งกร้าวขึ้นอย่างไม่คาดคิด หัวใจเต้นแรงด้วยความมุ่งมั่นใหม่ มือเธอสั่นแต่แข็งแรงพอจะทำบางสิ่ง เสียงฝนเริ่มตกกระทบหน้าต่าง กลิ่นดินเปียกซึมเข้ามาในห้อง อากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ความเงียบก่อนพายุใหญ่กำลังคลี่คลาย เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นน้ำฝนผสมกับกลิ่นยาฆ่าเชื้อยังคงแรงอยู่ในอากาศ หัวใจเธอเต้นถี่ขึ้นจนแทบกลบเสียงฝน เขาหยุดชั่วครู่ที่ประตู เสียงลมหายใจของเขาหนักและสั้น แสงไฟจากโถงทางเดินลอดผ่านเข้ามาเป็นเส้นยาว เธอยืนขึ้นทั้งที่ร่างยังอ่อนแรงจากการคลอด เท้าเปล่าเย็นเฉียบเมื่อสัมผัสพื้นกระเบื้อง ทารกในอ้อมแขนขยับตัวอีกครั้งร้องเบาๆ เธอเอื้อมมือคว้ากระเป๋าเล็กๆที่มุมเตียง เสียงซิปกระเป๋าดังแผ่วในความเงียบ ดวงตาเธอฉายประกายตัดสินใจบางอย่างที่คมกริบ เขาหันกลับมาเห็นการเคลื่อนไหวของเธอ สายตาเขามีแววลังเลเล็กน้อยแต่ยังเคร่งขรึม ฝนด้านนอกตกแรงขึ้นจนได้ยินเสียงสาดกับกระจก เธอเดินไปที่หน้าต่าง มองท้องฟ้าสีหม่นและไฟเมืองสลัวด้านนอก ลมหายใจเธอเริ่มสงบลงแต่แววตายังคงแน่วแน่ เสียงเครื่องวัดชีพจรชัดเจนยิ่งขึ้น เป็นจังหวะที่สอดคล้องกับความตั้งใจใหม่ในหัวใจเธอ เธอกอดลูกแน่นขึ้นอีกครั้ง และหมุนตัวกลับไปมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เขาชะงัก ในดวงตาของเธอไม่มีความสิ้นหวังอีกต่อไป มีเพียงแสงบางอย่างที่ทำให้เขาขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เธอเอ่ยประโยคสั้นๆ เสียงของเธอนุ่มลึกแต่มั่นคง มันเป็นคำที่ทำให้บรรยากาศในห้องสั่นสะเทือน และทำให้เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะ เขากลืนน้ำลายยากลำบาก เสียงฝนกระทบกระจกดังราวกับกลองเตือนภัย กลิ่นดินเปียกและไอหมอกเย็นยิ่งทำให้ห้องรู้สึกอึดอัด ทารกในอ้อมแขนของเธอส่งเสียงครางเบาๆ เสียงนั้นแทรกซึมเข้าหัวใจเธอเหมือนเสียงกระซิบของความหวัง เธอยกคางขึ้นเล็กน้อย สายตาของเธอแน่วแน่จนแทงทะลุความเงียบ เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว รองเท้าหนังขูดกับพื้นกระเบื้องดังชัด เธอก้าวไปข้างหน้าเพียงครึ่งก้าว น้ำตาที่เหลือค้างอยู่บนแก้มเริ่มแห้งไป เสียงลมพัดผ่านรอยแยกของหน้าต่าง ม่านสีครีมปลิวเบาๆราวกับเต้นรำ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกอีกครั้ง กล้ามเนื้อที่เมื่อครู่ยังสั่นไหวกลับแข็งแรงขึ้น เขาเหลือบมองซองเอกสารในมือ ขอบซองโค้งเล็กน้อยเพราะแรงบีบที่แน่นขึ้น เขาไม่กล้าพูดอะไร เพียงเฝ้ารอฟังในสิ่งที่เธอจะทำต่อไป เธอวางมือลงบนอกทารก รับรู้ถึงการเต้นของหัวใจเล็กๆใต้ฝ่ามือ แสงไฟในห้องดูอ่อนลงเมื่อสายฟ้าส่องจากภายนอก เธอเอียงศีรษะเล็กน้อย และก้าวข้ามเส้นที่เงียบงันระหว่างพวกเขา เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นจนแทบกลบเสียงหัวใจเธอ เธอขยับตัวเข้าใกล้เขาอีกนิด ความเย็นจากพื้นกระเบื้องซึมขึ้นมาจนรู้สึกได้ถึงกระดูก เขาหลบตา มือที่ถือซองเอกสารเริ่มสั่นเล็กน้อย แสงฟ้าแลบส่องผ่านหน้าต่างทำให้เงาของเขาเต้นระบำบนผนัง เธออุ้มลูกแน่นขึ้น ได้ยินเสียงหายใจอุ่นๆของทารกติดอยู่ข้างแก้ม กลิ่นผิวเด็กผสมกับกลิ่นฝนทำให้หัวใจเธออ่อนโยนแต่หนักแน่น เขาเงยหน้าขึ้นมองเธอ ในแววตาเขามีร่องรอยลังเลและความไม่แน่ใจ ฝนยังคงตกไม่หยุดราวกับเวลาถูกขังไว้ในห้องเล็กๆนี้ เธอยกมือที่ว่างขึ้น ฝ่ามือเธอสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยพลัง เธอวางฝ่ามือนั้นบนซองเอกสาร บีบเบาๆราวกับประกาศการควบคุมชะตาของตัวเอง เขาถอยหลังไปครึ่งก้าว เสียงร้องเบาๆของทารกดังขึ้นอีกครั้ง ความเงียบระหว่างพวกเขาหนักจนแทบหายใจไม่ออก เธอเอียงหน้าเข้าใกล้ แววตาเธอเปลี่ยนจากความเจ็บปวดเป็นความมุ่งมั่น สายฟ้าฟาดนอกหน้าต่างเสียงดังสนั่นสะท้อนเข้ามาในห้อง อากาศเต็มไปด้วยพลังที่ยากจะอธิบาย เธอก้าวข้ามเส้นของความกลัว และตัดสินใจทำบางสิ่งที่เขาไม่อาจคาดเดา เขายืนนิ่ง รอรับแรงสั่นสะเทือนที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง เธอสูดลมหายใจลึก เสียงฝนข้างนอกยังคงดังระงมเหมือนคำเตือน แสงฟ้าแลบสว่างว่าผ่านหน้าต่างทำให้เงาของพวกเขาซ้อนทับกันบนผนัง ทารกในอ้อมแขนกระดิกนิ้วเล็กๆสัมผัสนั้นทำให้เธอรู้สึกถึงความเข้มแข็งใหม่ เธอยกคางขึ้นสูงขึ้น สายตาของเธอมั่นคงและดุดันกว่าที่เคย เขาก้าวถอยหลังอีกครั้ง ความประหลาดใจฉายชัดในแววตาของเขา ซองเอกสารในมือเขาหลุดจากการบีบจนขอบเงเสียงฟ้าร้องดังก้องเหมือนการตัดสินของโชคชะตา เธอก้าวไปข้างหน้า ผิวเท้าเปียกเหงื่อสัมผัสพื้นเย็นเฉียบ ลมหายใจของเธอสม่ำเสมอและมั่นคง กลิ่นฝนที่ซึมผ่านหน้าต่างเหมือนปลุกบางสิ่งในหัวใจเธอ เขายกมือขึ้นราวกับจะพูดอะไร แต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ สายตาของเขาไหววูบด้วยความกลัวที่ไม่เคยแสดงออกมาก่อน เธอยกมือขึ้นแตะอกตัวเอง รับรู้ถึงจังหวะหัวใจที่เต้นแรง เสียงเครื่องวัดชีพจรยังดังเป็นจังหวะ ทุกเสียงในห้องรวมกันเป็นเพลงกดดันที่ไม่มีทางถอย เธอก้าวเข้าใกล้อีกครั้ง ทารกขยับตัวร้องเสียงแผ่วเหมือนรับรู้ความตึงเครียด เธอยืนตรงต่อหน้าเขา แววตาของเธอเป็นประกายแข็งกร้าวและแน่วแน่ และบรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาหยุดหายใจเพียงเสี้ยววินาที เสียงฝนภายนอกยังคงกระหน่ำลงมาไม่ขาดสาย แสงฟ้าแลบวูบหนึ่งทำให้ใบหน้าเธอส่องสว่างชัดเจน เธอขยับทารกขึ้นบนอก ความอบอุ่นเล็กๆจากร่างลูกส่งพลังให้เธอ เธอก้าวไปใกล้จนเขาต้องเงยหน้ามอง ในแววตาของเธอไม่มีร่องรอยความกลัว เขากระพริบตาทีราวกับพยายามรับมือกับแรงกดดัน เสียงหัวใจเขาดังก้องในหูตัวเอง ซองเอกสารสีน้ำตาลในมือสั่นไหว เธอยกมือขึ้นแตะซองนั้น น้ำเสียงของเธอเย็นเฉียบแต่มั่นคง เธอบอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์ทำลายชีวิตเธอและลูก คำพูดของเธอดังก้องในห้องเล็กๆจนแม้ฝนก็ไม่อาจกลบได้ เขาถอยหลังเล็กน้อย มือที่ถือซองอย่าหย่อนลงข้างลำตัว สายตาเขาเริ่มสั่นคลอน เหมือนเพิ่งตระหนักว่าการตัดสินใจของเขาอาจย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง เธอสูดลมหายใจเข้าลึกอีกครั้ง กลิ่นฝนและกลิ่นผิวเด็กยังคงปะปนอยู่ในอากาศ เธอกอดลูกแน่นกว่าเดิม และประกายตาของเธอเริ่มเผยความตั้งใจบางอย่างที่เขาไม่อาจเดาได้ เสียงฝนภายนอกยังคงซัดกระทบกระจกอย่างต่อเนื่อง สายฟ้าแลบส่องผ่านผ้าม่านทำให้เงาของพวกเขาสั่นไหวไปมา เขายืนเงียบเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ เธอขยับทารกในอ้อมแขนให้กระชับขึ้น ความอบอุ่นจากร่างเล็กๆนั้นไหลเข้าสู่หัวใจเธอ เธอเอียงศีรษะเพียงเล็กน้อย แววตาของเธอเต็มไปด้วยประกายบางอย่างที่ทำให้เขาสะดุ้งในใจ เขากำซองเอกสารแน่นขึ้นอีกครั้ง ริมฝีปากเขาเปิดและปิดโดยไม่มีคำพูดออกมา เสียงหายใจของเขาหนักและสั้น เธอก้าวไปข้างหน้า กล้ามเนื้อที่อ่อนล้าจากการคลอดเหมือนฟื้นแรงขึ้นมาชั่วขณะ เธอเอื้อมมือข้างหนึ่งไปยังมือเขา สัมผัสนั้นเย็นเฉียบแต่มั่นคง เขามองมือเล็กๆที่โอบลูกไว้แนบอก และมองมืออีกข้างที่แตะลงบนซองเอกสาร หัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงเสียงสะท้อนในอก เธอพูดเสียงต่ำแต่ชัดเจน น้ำเสียงเธอแฝงความแข็งแรงและคำเตือน สายตาเธอส่องผ่านเขาราวกับมองเห็นสิ่งที่ซ่อนลึกในใจเขา เขากระพริบตาช้าๆ ฝนข้างนอกยังคงตกหนักราวกับไม่รู้จักหยุด บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความเงียบงัน เหมือนทั้งโลกกำลังรอฟังการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของเธอ เขาเปิดตาขึ้นช้าๆ แสงไฟสะท้อนในดวงตาเขาราวกับกำลังแตกสลาย เสียงฝนยังคงรัวลงบนกระจกไม่ขาดสาย เธอกอดลูกแน่นขึ้น รับรู้ถึงแรงเต้นหัวใจเล็กๆที่สั่นสะเทือนบนอก ประกายตาของเธอยังคงไม่สั่นคลอน เขาก้าวถอยหลังเล็กน้อย ซองเอกสารในมือเกือบหลุดร่วง มือเขาสั่นจนเห็นได้ชัด เธอก้าวตามเข้าไปใกล้ อากาศรอบตัวเหมือนแน่นขึ้นทุกครั้งที่เธอขยับ เสียงเครื่องวัดชีพจรดังชัดเจนเหมือนกลองรัว เขาพยายามเอ่ยอะไรบางอย่าง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เพียงเสียงหายใจหนักๆที่ออกมาแทน เธอเอียงศีรษะเล็กน้อย แววตาเธอเต็มไปด้วยพลังและความแน่วแน่ ฝนภายนอกซัดแรงขึ้นจนเหมือนกำแพงน้ำ ทุกอย่างรอบตัวเงียบรอการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของเธอ เธอยื่นมือออกไป แต่เบาๆบนซองเอกสาร แรงบีบของเธอทำให้มันยับลงเล็กน้อย และในห้วงวินาทีนั้น ความเงียบในห้องกลับกลายเป็นความตึงเครียดที่หนักหน่วงกว่าเดิม เขามองมือเธอที่บีบซองเอกสาร ดวงตาเขาไหววูบเหมือนเปลวไฟที่กำลังดับ เสียงฝนภายนอกกลายเป็นเสียงโหมแรงราวกับกลองศึก เธอกอดลูกให้แน่นขึ้น สัมผัสผิวอ่อนนุ่มของทารกทำให้เธอยิ่งมั่นใจ กลิ่นฝนชื้นและกลิ่นผิวเด็กผสมกันจนเหมือนกลิ่นแห่งการเริ่มต้นใหม่ เขาหายใจลึกหนึ่งครั้ง แต่ยังไม่อาจเอื้อนเอ่ยคำใด ซองในมือเริ่มเปียกชื้นเพราะเหงื่อที่ซึมออกมา เธอยกมือขึ้นช้าๆสายตาของเธอเฉียบคมเหมือนใบมีด ประกายตาที่เด็ดเดี่ยวตัดผ่านความเงียบหนาหนักรอบตัว เขาขยับถอยหลังอีกครึ่งก้าว ฝนที่สาดลงกระจกดังราวกับเสียงปรบมือประชดประชัน ในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าความกลัวของเธอได้หายไปแล้ว เธอก้าวไปอีกก้าว เสียงหัวใจเธอกับเสียงหัวใจทันกับผสานเป็นจังหวะเดียว บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น และเธอเตรียมจะทำบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดเดาได้ เธอยืนนิ่งชั่วอึดใจ เสียงฝนซัดกระทบกระจกดังหนักราวกับกรีดร้องของฟ้า ไฟฟ้าภายนอกแลบวาบส่องเงาของพวกเขาบนผนัง เธอก้มลงมองลูกในอ้อมแขน ใบหน้าเล็กๆที่หลับสนิทนั้นเปล่งความสงบ ความสงบนั้นกลับยิ่งตอกย้ำความปั่นป่วนในใจเธอ เขายืนแข็งค้าง มือที่ถือซองเอกสารหย่อนลงข้างลำตัว ความเงียบระหว่างพวกเขาหนักหน่วงเหมือนอากาศก่อนพายุ เธอสูดลมหายใจเข้าลึก ความเหนื่อยล้าจากการคลอดแปรเปลี่ยนเป็นแรงฮึด แววตาเธอเปลี่ยนเป็นความตั้งใจที่คมชัด เธอก้าวขยับเข้าใกล้เขา เสียงหัวใจเต้นแรงสะท้อนในอกเหมือนกลองศึก เขาเริ่มหายใจติดขัด รอยย่นบนหน้าผากของเขาบอกถึงความกลัวที่ซ่อนอยู่ เธอขยับมือไปแตะซองหย่าอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าครั้งก่อน เสียงกระดาษยับดังขึ้นในความเงียบ สายฟ้าฟาดอีกครั้งราวกับขีดเส้นให้การเผชิญหน้าครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เขามองซองเอกสารที่ถูกบีบจนยับ ลมหายใจเขาหนักและกระชั้น ฝนข้างนอกยังคงซัดกระแทกหน้าต่างอย่างไม่หยุด เธอขยับลูกน้อยให้อยู่ในท่าที่ปลอดภัย สัมผัสจากร่างเล็กในอ้อมแขนทำให้หัวใจเธอมั่นคงยิ่งขึ้น กลิ่นผิวเด็กผสมกับกลิ่นฝนยังคงอบอวลในอากาศ เขาก้าวถอยหลังช้าๆ เท้าเขาเกือบสะดุดกับขอบเตียง แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและลังเล เธอก้าวตาม สายตาคมแน่วแน่ไม่ปล่อยให้เขาหนีไปไหน เสียงหัวใจของเธอและเสียงเครื่องวัดชีพจรดังสอดประสาน จนเหมือนทุกสิ่งรอบตัวถูกกลืนเข้ากับจังหวะนั้น เขาอ้าปากเหมือนจะขอโทษ แต่คำพูดกลับไม่หลุดออกมา ร่องรอยความมั่นใจบนใบหน้าเขาหายไป เธอสูดลมหายใจยาว ความเหนื่อยอ่อนแปรเปลี่ยนเป็นพลังที่คาดไม่ถึง เธอยกมือขึ้นสูงกว่าระดับอก และในวินาทีนั้นเธอตัดสินใจทำสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนทิศทางของชะตากรรมทั้งหมด เธอยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง เสียงหัวใจเธอเต้นแรงจนดังในหูตัวเอง กลิ่นฝนและอากาศชื้นทำให้ทุกสัมผัสคมชัดขึ้น เขามองเธอด้วยแววตาสับสน ริมฝีปากเขาเริ่มสั่นเหมือนจะพูดแต่กลับเงียบ มือที่ถือซองเอกสารคลายลงเล็กน้อย เธอสูดลมหายใจยาว ยกคางขึ้นอย่างมั่นคง ทารกในอ้อมแขนขยับตัวเล็กน้อยส่งเสียงแผ่วเบา เธอก้าวเข้าไปอีกครึ่งก้าว ปลายนิ้วเธอแตะบนขอบซองหย่า ความเย็นจากกระดาษชื้นจับปลายนิ้วเหมือนเตือนให้เธอรู้สึกถึงความจริง เขาหลับตาแน่น เสียงฝนกลายเป็นเพียงฉากหลังที่ห่างไกล เธอจ้องเขาโดยไม่กระพริบตา ประกายตาของเธอเต็มไปด้วยความตั้งใจ เธอเอ่ยประโยคถัดไปด้วยน้ำเสียงมั่นคง เป็นถ้อยคำที่ฟังดูเรียบง่ายแต่หนักหน่วง และมันเปลี่ยนบรรยากาศในห้องให้กลายเป็นความเงียบที่กดดันยิ่งกว่าเดิม เขาชะงักค้างเมื่อเห็นแววตาเธอ ฝนภายนอกยังคงซัดกระทบหน้าต่างเหมือนเสียงกลองเตือน สายฟ้าสว่างวาบฉายเงาของทั้งคู่บนผนัง เธอกอดลูกแน่นขึ้น แรงเต้นหัวใจเล็กๆทำให้เธอรู้สึกถึงความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่ เธอก้าวเข้าใกล้เขาอีกหนึ่งก้าว แสงไฟเหนือศีรษะส่องลงบนใบหน้าเธอจนเห็นน้ำตาที่แห้งไปแล้ว เขามองเธอโดยไม่กระพริบตา มือที่เคยถือซองอย่าแน่นเริ่มคลายออก เอกสารถูกบีบจนยับยุยี่ ริมฝีปากเขาสั่นเล็กน้อยราวกับจะเอ่ยบางอย่างแต่หยุดลง เธอยกมือว่างขึ้นแตะอกตัวเอง ลมหายใจเธอเริ่มสงบลงอย่างผิดปกติ กลิ่นฝนที่ซึมเข้ามาผสมกับกลิ่นยาฆ่าเชื้อยังคงอบอวล บรรยากาศในห้องแน่นอึดอัดจนแม้เสียงเครื่องวัดชีพจรก็ดังเกินจริง เขากลืนน้ำลายช้าๆ สายตาของเขาเริ่มเต็มไปด้วยความหวั่นไหว เธอขยับตัวเล็กน้อย และจ้องเขาด้วยแววตาที่บ่งบอกว่าช่วงเวลาสำคัญกำลังจะเกิดขึ้น เธอยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าเขา เสียงฝนด้านนอกยังคงซัดแรงราวกับจะกดดันโลกทั้งใบ สายฟ้าที่แลบผ่านหน้าต่างทำให้เงาของทั้งสองยืดยาวบนผนัง เขาขยับริมฝีปากเหมือนพยายามพูด แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ มือที่เคยมั่นคงสั่นเล็กน้อยจนเอกสารสั่นตาม เธอกอดลูกในอ้อมแขนให้แน่นขึ้น สัมผัสอุ่นจากทารกทำให้เธอรู้สึกถึงพลังที่ไม่เคยรู้ว่ามี เธอเงยหน้ามองเขาตรงๆ แววตาเธอคมกริบและนิ่งสงบ เขาก้าวถอยหลังเพียงครึ่งก้าว เสียงฝนดังกลบทุกอย่างจนดูเหมือนโลกภายนอกหายไป ซองอย่าถูกปล่อยให้หล่นลงบนพื้นกระเบื้องอย่างไม่มีเสียง เธอขยับเท้าหนึ่งก้าวไปข้างหน้า ลมหายใจเธอสม่ำเสมอแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เธอเอียงหน้าเล็กน้อย และในดวงตานั้นมีบางสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน บรรยากาศในห้องเหมือนหยุดนิ่ง ทุกเสียงรอบตัวกลายเป็นเพียงฉากหลังที่เบาบาง ในวินาทีนั้นชะตากรรมของทั้งคู่ดูเหมือนแขวนอยู่บนเส้นบางๆ และสิ่งที่เธอจะทำต่อไปยังคงเป็นปริศนา เขาจ้องมือของเธอที่ขยำซองเอกสาร เสียงฝนภายนอกเหมือนดังใกล้ขึ้นทุกวินาที แสงฟ้าแลบทำให้ใบหน้าของทั้งสองขาววาบแล้วจางหายไปในความมืด เธอสูดลมหายใจยาว ยืดหลังตรงแม้ร่างกายจะยังอ่อนแรงจากการคลอด กลิ่นฝนและกลิ่นยาฆ่าเชื้อในอากาศผสมกันจนขมปลายลิ้น เขาก้าวถอยหลังอีกเล็กน้อย ส้นรองเท้าของเขาชนขอบผนัง ลมหายใจของเขาหนักขึ้นจนได้ยินชัดในความเงียบ เธอกอดลูกให้แน่นกว่าเดิม รู้สึกถึงแรงเต้นหัวใจเล็กๆที่ตอบกลับในอก แววตาเธอไม่สั่นไหวแม้แต่น้อย เธอเอียงศีรษะเล็กน้อยและก้าวเข้าหาเขา เขาหลบตา มือเขากำแน่นและคลายออกสลับกัน เสียงฟ้าร้องดังก้องราวกับตอกย้ำแรงตึงเครียดในอากาศ เธอยกมือขึ้นช้าๆ ทารกในอ้อมแขนขยับตัวเล็กน้อยส่งเสียงแผ่วเบา เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่งและคมกริบ คำพูดของเธอตัดผ่านความเงียบเหมือนมีดเฉือน และทิ้งเขาไว้ในสภาพที่ไม่อาจขยับตัวหรือหายใจได้อย่างปกติ เขายืนนิ่งร่างกายแข็งราวกับรูปปั้น เสียงฝนด้านนอกยังคงทุบกระจกอย่างไม่ลดละ แสงฟ้าแลบสว่างวาบทำให้เงาของทั้งคู่ซ้อนทับกันบนผนัง เธอก้าวไปข้างหน้าอีกครึ่งก้าว แรงสั่นจากหัวใจเต้นเร็วสะท้อนอยู่ในอก กลิ่นฝนและไอชื้นยังคงอบอวลไปทั่วห้อง เขาขยับปากเหมือนจะตอบโต้ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เพียงแค่ลมหายใจที่สั้นและขาดห้วง เธอกอดลูกให้แน่นขึ้น สัมผัสจากร่างเล็กทำให้เธอมั่นคงกว่าที่เคย เธอยกคางขึ้นเล็กน้อย สายตาของเธอคมกริบจนทำให้เขาต้องเบือนหน้า เสียงเครื่องวัดชีพจรดังถี่ขึ้นในจังหวะที่กดดัน ม่านหน้าต่างพลิ้วตามแรงลมฝน เธอเอียงหัวเล็กน้อย และก้าวเข้าไปใกล้เขาจนแทบไร้ระยะห่าง เขาถอยหลังไม่ได้อีกแล้ว ผนังเย็นๆอยู่ข้างหลังเขาเหมือนกับกำแพงสุดท้าย ฝนด้านนอกตกหนักขึ้นราวกับย้ำถึงความจริงที่ไม่มีทางหนี บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความคาดหมายที่ตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออก เธอหยุดยืนตรงหน้าเขา สายตาของเธอแน่วแน่จนทำให้เขาไม่กล้ามองกลับ เสียงฝนด้านนอกยังคงดังเป็นจังหวะหนักหน่วงเหมือนหัวใจที่เต้นแรง เขาขยับมือเหมือนจะเอื้อมไปหาเธอ แต่ก็หยุดกลางอากาศราวกับไม่มั่นใจในสิทธิ์ของตนเอง แสงฟ้าแลบแล่นผ่านหน้าต่างอีกครั้ง ใบหน้าของเขาส่องสว่างแล้วกลับสู่เงามืดทันที เธอกอดลูกในอ้อมแขนแน่น สัมผัสเล็กๆของทารกทำให้เธอรู้สึกถึงความกล้าหาญที่แผ่ซ่าในอก เธอสูดลมหายใจลึก และก้าวไปอีกก้าวจนเสียงรองเท้ากระทบพื้นก้องในห้อง เขาหายใจถี่และหนัก แผ่นหลังเขาแนบกับผนังเย็นจนเขารู้สึกถึงไอชื้นซึมผ่านเสื้อผ้า ความเงียบระหว่างทั้งสองขยายใหญ่จนดูเหมือนเวลาเองหยุดนิ่ง เธอเงยหน้าขึ้น แววตาของเธอเป็นประกายด้วยความมุ่งมั่น และในจังหวะที่ฟ้าผ่ากึกก้อง บรรยากาศในห้องก็เปลี่ยนเป็นความกดดันที่แทบทำให้เขาทรุดลงกับพื้น เขายืนแข็งค้างอยู่กับที่ สายตาเขาจับจ้องไปยังเงาของเธอที่สั่นไหวบนผนัง เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงมาเหมือนโลกกำลังทดสอบพลังใจของพวกเขา เธอก้มลงเก็บซองหย่าที่พื้น กระดาษเปียกชื้นจากเหงื่อและหยดน้ำที่ซึมจากรองเท้า เธอมองซองนั้นเพียงชั่วครู่ และเงยหน้าขึ้นมองเขาอีกครั้งด้วยสายตาที่หนักแน่น เขากลืนน้ำลายช้าๆ ความเงียบในห้องทำให้แม้เสียงลมหายใจก็ดังเกินจริง มือทั้งสองของเขาขยับเล็กน้อยแต่ไม่รู้จะเอื้อมไปทางไหน เธอกอดลูกไว้ข้างอก สัมผัสจากร่างเล็กๆในอ้อมแขนเป็นทั้งพลังและเกราะกำบัง เธอเอียงหน้าเล็กน้อย สายตาคมดุจใบมีดจ้องตรงไปยังใบหน้าเขา เขาขยับถอยหลังจนแผ่นหลังแทบแตะผนัง เสียงฟ้าแลบสว่างว่าผ่านห้อง เธอสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ในจังหวะนั้น เธอยกมือที่ถือซองหย่าขยำจนยับในกำมือ และเงยหน้าขึ้นด้วยแววตาที่ไม่มีความกลัวหลงเหลือ บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนเป็นแรงกดดันที่จับต้องได้ และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เขายืนแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้กับผนัง แสงฟ้าแลบส่องผ่านหน้าต่างอีกครั้งเผยให้เห็นเหงื่อที่เกาะบนหน้าผากเขา เสียงฝนตกหนักราวกับกำลังทดสอบหัวใจทั้งสอง เธอก็มองลูกน้อยในอ้อมแขน เสียงหายใจแผ่วเบาของทารกเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกยังคงหมุน เธอยกสายตากลับขึ้นมองเขา ในดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยทั้งความเจ็บปวดและพลังที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ เขากลืนน้ำลายยากลำบาก มือที่เคยมั่นคงในทุกการตัดสินใจกลับสั่นอย่างเห็นได้ชัด สายตาของเขาสั่นไหวจนแทบมองเธอไม่ตรง เธอก้าวเข้าหาเขาอีกหนึ่งก้าว ความเงียบรอบตัวหนาแน่นจนแม้เสียงหยดน้ำจากเพดานก็ดังเหมือนระฆัง กลิ่นฝนผสมกับกลิ่นผ้าอ้อมเด็กลอยอบอวลในอากาศ เขาถอยหลังไม่ได้อีกแล้ว ผนังเย็นเยียบอยู่ข้างหลังคือจุดจบของการหลบหนี ลมหายใจของเขาเริ่มขาดช่วงราวกับโลกทั้งใบกำลังบีบรัด เธอยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วเธอสั่นเล็กน้อยแต่สายตาของเธอยังคงคมกริบ เธอเอียงศีรษะเล็กน้อย และเอ่ยถ้อยคำที่เปลี่ยนความเงียบในห้องให้กลายเป็นแรงสั่นสะเทือนที่เขาไม่อาจรับมือ เขารู้สึกเหมือนอากาศในห้องหนักขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เสียงฟ้าร้องนอกหน้าต่างกึกก้องสะท้อนเข้ามาในทรวงอก ดวงตาของเธอสว่างวาบในแสงฟ้าแลบ ราวกับประกายไฟที่กำลังจะเผาไหม้กำแพงทุกอย่างระหว่างพวกเขา เธอกอดลูกให้แน่นขึ้นอีกครั้ง แรงเต้นหัวใจเล็กๆในอ้อมแขนทำให้เธอมีพลังมากพอจะยืนหยัด เธอก้าวเข้าไปใกล้จนเขาสัมผัสได้ถึงไออุ่นจากร่างของเธอ ความเงียบแผ่ซ่านรอบตัวจนแม้แต่เสียงฝนก็ฟังดูห่างไกล เขาหลุบตามองต่ำ มือเขาสั่นจนแทบยกขึ้นไม่ไหว ริมฝีปากเขาแย้มเล็กน้อยเหมือนจะพูด แต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ เธอเอียงศีรษะและจ้องเขาโดยไม่กระพริบตา ลมหายใจเธอหนักแน่นและสม่ำเสมอ กลิ่นฝนและกลิ่นผิวกายของทารกยังคงอบอวลอยู่ในอากาศ ในขณะที่เธอเปิดปากเปล่งคำแรกออกมา โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนเพื่อรอฟังสิ่งที่จะเกิดขึ้น เขายกมือขึ้นเล็กน้อยเหมือนจะคว้าเธอไว้ แต่หยุดกลางอากาศราวกับไม่กล้าแตะต้องความจริงที่เพิ่งรับรู้ เสียงฝนยังคงเทกระหน่ำไม่ขาดสาย แสงฟ้าแลบแล่นผ่านหน้าต่างทำให้เงาของเขาสั่นไหวบนผนัง เธอไม่ละสายตาจากเขา ในดวงตาของเธอมีทั้งความเจ็บปวดและพลังที่เด็ดเดี่ยว เธอกอดลูกแน่นจนรับรู้ถึงความอุ่นที่เต้นเป็นจังหวะ กลิ่นน้ำนมและฝนชื้นผสมกันในอากาศ เขาก้าวถอยหลังไม่ได้อีก ผนังเย็นเยียบอยู่เบื้องหลังเหมือนเส้นแบ่งที่ไม่อาจข้าม ริมฝีปากเขาขยับช้าๆ แต่ไม่มีเสียงใดออกมา เธอก้าวขึ้นอีกก้าว ลมหายใจเธอแน่นและสม่ำเสมอ เธอยกคางขึ้นเล็กน้อย และพูดประโยคถัดไปที่เหมือนกระซิบแต่กลับหนักแน่นจนทำให้เขาสะดุ้ง คำพูดของเธอทำให้ห้องทั้งห้องเงียบกริบ แม้แต่เสียงฝนที่กระแทกกระจกก็ฟังดูห่างออกไป เขานิ่งค้างใบหน้าแข็งราวกับรูปสลัก เธอกอดลูกน้อยแนบอก แรงเต้นหัวใจเล็กๆในอ้อมแขนยังคงเป็นจังหวะมั่นคง แสงฟ้าแลบอีกครั้งทำให้รอยน้ำตาบนแก้มเธอเป็นประกาย ในแววตาของเธอไม่มีความกลัวหลงเหลืออีกต่อไป เขากระพริบตาช้าๆ ริมฝีปากเขาสั่นเหมือนจะพูดอะไรสักอย่าง แต่เสียงยังคงติดอยู่ในลำคอ ร่างของเขาเริ่มสั่นเล็กน้อยเหมือนโลกกำลังถล่มลงรอบตัว เธอก้าวเข้าใกล้จนระยะห่างระหว่างทั้งคู่แทบไม่เหลือ กลิ่นฝนและกลิ่นผิวกายของทารกยังคงอบอวลอยู่ในอากาศ เธอยกคางขึ้น และมองตรงเข้าไปในดวงตาของเขาอีกครั้งด้วยความแน่วแน่ที่ไม่อาจสั่นคลอน เสียงฝนเริ่มเบาลงราวกับโลกภายนอกก็เหน็ดเหนื่อยกับความขัดแย้งนี้ เธอกอดลูกน้อยแนบอกและหายใจออกยาวอย่างสงบ ในอ้อมแขนเล็กๆนั้นเธอพบพลังที่ไม่มีใครสามารถพรากไปได้ เขายืนเงียบอยู่ตรงหน้าดวงตาเขาสั่นไหวเมื่อเธอหันไปมอง ความเย็นเยียบของผนังเบื้องหลังเปลี่ยนเป็นความว่างเปล่าที่โอบล้อมเขา เขาตระหนักในวินาทีนั้นว่าการสูญเสียไม่ใช่เพียงการจากลา แต่เป็นการทำลายบางสิ่งในใจที่ไม่มีทางย้อนกลับ เธอสูดลมหายใจลึก และเอ่ยถ้อยคำสุดท้ายด้วยเสียงที่มั่นคงและอ่อนโยน เราจะเดินต่อไปเพื่อชีวิตเล็กๆที่ต้องการความเข้มแข็งของฉัน เธอหมุนตัวช้าๆ ก้าวผ่านแสงสลัวของห้องที่เต็มไปด้วยกลิ่นฝนและความทรงจำ ประตูถูกเปิดออกอย่างเงียบงัน เสียงฝนที่เหลือเพียงละอองอ่อนๆกลายเป็นเสียงต้อนรับ เขายืนมองเธอและลูกน้อยจากด้านหลัง มือเขาคลายออกอย่างหมดแรง เอกสารที่เคยแน่นอยู่ในมือหล่นลงบนพื้นโดยไม่มีเสียง ในความเงียบสงัดนั้น เขารู้สึกถึงช่องว่างในใจที่กว้างขึ้นทุกวินาที ขณะที่เธอก้าวออกไปสู่โลกที่รออยู่ข้างนอก เธอทิ้งไว้เพียงเงาและบทเรียนที่เขาจะจดจำไปตลอดชีวิต คำพูดของเธอหลุดออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำ น้ำเสียงนั้นนิ่งสงบแต่แฝงแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้เขาเย็นวาบ เสียงฝนภายนอกกลายเป็นเพียงฉากหลังที่เลือนราง เหมือนทั้งโลกเหลือเพียงสองคนในห้องเล็กนี้ เขายืนนิ่งสายตากระพริบช้าๆ มือเขาหยุดสั่นไปชั่วขณะราวกับพลังในร่างถูกดูดออกหมด ในแสงฟ้าแลบครั้งถัดไปใบหน้าเขาดูซีดลงอย่างเห็นได้ชัด เธอขยับลูกน้อยให้อยู่ในท่าที่ปลอดภัย สัมผัสจากร่างเล็กที่สะบอกทำให้เธอมั่นใจในสิ่งที่ทำ เธอก้าวเข้าใกล้เขาอีกครึ่งก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นก้องสะท้อนในห้องเงียบ เขาพยายามเปิดปาก แต่เสียงที่เปล่งออกมากลับแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน แววตาเขาเต็มไปด้วยความลังเลปนสับสน และภายในความเงียบนั้น มีบางสิ่งเริ่มแตกสลายอย่างเงียบงันระหว่างทั้งสอง